ไม่ได้เกือบลืมนะฮะว่าจะสุ่มกาชาให้ดูนะครับ ก็ อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าตั้งแต่เปิดเกมมาผมสุ่มอะไรไปบ้างนี่ผมสุ่ม อ่าอันนี้ผมสุ่มมานะ อันนี้สุ่มมานะ แล้วก็ อันนี้ไม่มีนะ ก็เกลือพอสมควรก็ถือว่าได้สุ่มอาวุธหลายครั้งอยู่นะอ่าแล้วก็มันจะมีให้สุ่มรายวันด้วยนะครับอ่ะ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกเลยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับ ก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLeng GiMiNG นะครับ
เอาละครับเพื่อนๆนะครับก่อนหน้านี้นะฮะ จี เอ็ม ก็ได้รวยไปแล้ว ทีนี้มาถึงตาเราบ้างนะครับ <laughs> ก่อนนี้ จี เอ็ม ขายเหรียญไปก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะนะครับก็ตีรวมๆว่าเกือบสิบล้านได้ อันนี้แบบประมาณคร่าวๆนะนะครับสิบ สิบล้านบาทนะนะครับก็เป็นการซื้อแพ็คเริ่มต้นก่อนเปิดเกมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาดูเส้นทางรวยของเรากันดีกว่า อ่ะอ่ะอ่ะนะครับอ่า นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการรี ไอ ดี หรือว่าการเปิด ไอ ดี มานี่แหละนะครับเราก็ต้องไม่พลาดเรื่องของกาชาถูกไหม วันนี้ก็จะพามาดูนะครับว่าอันนี้เป็นแบบว่าประมาณการหรือความน่าจะเป็นเนาะนะครับว่าเปิดเกมมาเนี่ยนะฮะสมมุติว่าถ้าสายดีใช่ไหมก็ต้องมองหาการสุ่มกาชาการหาของนะครับมาดูกันนะครับว่าเกมนี้มีอะไรให้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะเกมนี้หลักๆมีอยู่สามอย่างนะครับที่เป็นการสุ่มกาชานะครับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นสัตว์ขี่นะครับซึ่งสัตว์ขี่เนี่ยมีอยู่หลายระดับเลยนะครับตั้งแต่สีขาวเขียวฟ้านะครับแล้วก็สีม่วงเนาะแล้วก็มีอีกนะครับสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับแดงนี่จะเป็นระดับแบบ เขาเรียกนะเอ่อ อะไรนะมัตติคอมัตติคอมัตติคอไม่รู้เรียกถูกแล้วนะมัตติคอมัตติคอหรือมัตติเคิลนี่แหละนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ legend นะครับแล้วก็ epic แล้วก็ rare นะครับแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้อะ <laughs> สีฟ้าเอ้ยสีเขียวอะตามตามชื่อเหรียญนะครับ <coughs> ตามชื่อแพ็คตามชื่อแพ็คนะครับก็จะมีอยู่สามมีหลายระดับเลยนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยสัตว์ขี่นะครับจะบวก stat ของการโจมตีเร็วนะครับไล่ skill เร็วเนาะแล้วก็บวก stat อื่นๆนะครับแต่หลักๆจะเป็นการโจมตีเร็วนะครับซึ่งบอกเลยว่าสำคัญมากเพราะว่าอยากจากที่เห็นนะอันนี้ผมปล่อย bot ฟาร์มอันนี้คือ content ปกติที่ต้องเล่นต่อวันหรือต่อสัปดาห์นะฮะคือเราต้องมาฟาร์มหาของมาฟาร์มเก็บเวลฟาร์มเก็บตังค์เก็บทองนะครับอ่าเพื่อไปใช้จับจ่ายในเกมนะครับไปใช้ในเกมเนาะ สร้างของอะไรเงี้ย อันนี้คือสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของปีกครับ หรือว่าเครื่องร่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องร่อนเนี้ยก็มีอยู่หลายระดับแต่ว่าน้อยกว่าสัตว์ขี่นะ ก็จะมีสีขาวเขียวฟ้าม่วงนะครับ แล้วก็สีทองนะครับ หรือสีสีส้มนั่นแหละนะครับ ผมเอ่อมันก็เป็นไปได้ที่อนาคตจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก แต่ว่าที่ผม คิดว่าที่มันระดับมันไม่มากเพราะว่านะครับนี่เลย นะฮะมันเอ่อไอตัวเครื่องร่อนเนี่ยมันหลักๆ stat มันจะเป็นค่าการคูณ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นครับ อย่างเนี้ยระดับสูงสุดเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับ ปกติเราได้ร้อยนึงใช่ไหมบวกไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ผมกำลังส่องปีกอยู่มันสวยมาก <laughs> ปีกสีทองโคตรสวยเลยนะครับ ก็อันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า น่า น่า น่าจับจองมากๆครับ เพราะว่ามันได้ อี พี ทำให้เราเลเวลไวเนาะ แล้วเราแบบว่าไปคอนเทนต์ได้ไกลกว่าเพื่อนๆนะฮะ อ่า แล้วซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็สุ่ม แทบจะไม่มีสุ่มเลยนะ นะครับ เออ ก็เป็นไปได้ยากเนาะที่ อุ้ย แต่เขามีแจกเนาะ นะ ใครลงทะเบียนอย่าลืมไปลงทะเบียนนะ เนี่ย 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 เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เอ่อ อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียน นะฮะ ลงทะเบียนทั้งใน ทั้งอีเมลแล้วก็ระบบมือถือด้วยนะ จะได้ปีกนะครับ ถ้าลงในระบบมือถือนะครับ ก็คือเราจะได้สาม หนึ่งสัตว์ขี่กับปีกนะ อันนี้ลงทะเบียนเมลนะครับ แล้วก็ลง เอ่อ Google นะครับ Google แล้วก็ App Store นะครับ อ่า อย่าลืมไปลงนะ นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ อ่ะ เรามาต่อเรื่องในเกมมาต่อดีกว่า นะครับ ก็อันเนี้ยหลักๆจะบวก stat อี เอ็กซ์ พี นะครับ นะครับ ทำให้เราเลเวลไวนะครับ ยิ่งเราไวก็ยิ่งนำหน้าคนอื่นนะครับ อ่า แล้วก็ใช้ในการล่อนบินได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คืออาวุธนะฮะ อาวุธ skin นะครับ หรือ skin อาวุธนั่นเอง หรือบางคนอาจจะเรียกอาวุธแคสนะครับ ก็คือมันจะนอกเหนือจากที่เราใส่อยู่นะฮะ ที่ตัวละครเราใส่อยู่นะฮะ คนละอย่าง อันนี้ผมใส่สีเขียวเนาะ แต่ผมใส่ skin สีฟ้า นะครับ อย่างผมเล่นเกาหลีตอนเนี้ย เอ่อ ทางเกาหลีเขาแจกให้ทุก ไอ ดี ที่เป็น เอ่อ ให้กับบัญชีอะนะครับ เขาส่งมาในจดหมายบัญชี ก็คือผมเล่นเซิร์ฟเนี้ย ผมไปเซิร์ฟอื่นผมจะไม่ได้แล้ว ผมเลยต้องเล่นเซิร์ฟนี้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็อันเนี้ยเนี่ยเขาแจกนะครับ แต่ไม่รู้ของ Global จะแจกหรือเปล่า ก็มีระดับอยู่ที่ อ่า มีขาวเขียวฟ้าม่วง ส้ม แล้วก็แดงนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยจะเป็น stat พื้นฐานนะครับ ก็คือค่าโจมตีนะครับเนี่ย stat โจมตีนะครับ ความแรงในการโจมตีนะฮะ เป็น stat พื้นฐานเลย แล้วก็ buff stat เพิ่มเติมนะครับ ของแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆจะเป็นการโจมตีนะครับ อืม โอ้โหอย่างเท่นะครับมีเอฟเฟกต์แสงด้วยนึกว่าดาบ Star Wars นะฮะแสงจ้าซะเหลือเกินนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าของจริงมันเป็นยังไงนะฮะอ่ะไม่ได้ดูที่ตัวผมนะเพราะผมไม่มี <laughs> เพราะผมเพิ่งลองเล่นนะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองฮะเออเราเป็นสายฟรีก็อย่างเงี้ยฮะก็ต้องเกาะเบาะดูคนอื่นเขาอะ <laughs> ประมาณนั้นป่ะ <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองครับในเมืองเนี่ยจะมีสุลต่านอยู่เยอะนะฮะเออแต่เอ่ออันนี้ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่าเวลสี่ห้าเนี่ยนะครับคลาสสามเนี่ยนะครับจะมีแจกเลยครับเอ่อหนึ่งอันนะฮะอันนี้เราก็มาส่องของเขานะฮะเดี๋ยวถ้าเข้าไปในเมืองอีกจะมีคนที่มีสัตว์สัตว์ขี่แบบเทพๆด้วยนะเมืองนี้เมืองนี้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ <laughs> นะฮะเดี๋ยวไปดูเมืองอื่นดีกว่านี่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 อันนี้สัตว์ขี่สีม่วงนะครับตาเขาจะม่วงๆนะครับโอ้หาสัตว์ขี่สีทองให้เพื่อนๆยังไงดีอะ <laughs> นะครับเนี่ยถ้าเป็นสัตว์ขี่สีม่วงตาก็จะมีแสง นะครับ ถ้าเป็นสีทองก็แบบก็เท่กว่านี้นะฮะอย่างของผมเป็นสีฟ้านะครับก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าเป็นชุดสวยๆหน่อยนะฮะ เออก็ประมาณนี้เนาะเกมนี้คือแบบว่า บอกเลยว่าอยากให้เพื่อนๆมาลองเล่นนะนะครับจะรอเล่นเซิร์ฟเกาเกาเออ global เลยก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเล่นเกาหลีอยู่นะครับก็บอกเลยว่าภาพสวยมากๆนะฮะ เออเห็นหลายๆคนเทียบกับเอ่อพวก Black Desert อะไรเงี้ยเออสวยระดับนั้นด้วยนะฮะ สวยกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าเกมเกมเก่าไม่ดีแต่คือเขาเป็นเกมใหม่ไงแล้วเขาใช้ Unreal Engine ใหม่กว่าเนาะมันก็ไม่แปลกนะครับเออธนูนี่ขาวนะผมว่าเออไม่ใช่ธนูนี่ม่วงนะฮะ <laughs> น้องโอ้โหชุดแฟชั่นสวยนะฮะเออแต่ว่ายังยังไม่เห็นว่ามี อ๋อแล้วมันมีเรื่องของการสุ่มกาชาอุ้ยไม่ได้เกือบลืมนะฮะว่าจะสุ่มกาชาให้ดูนะครับก็ อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าตั้งแต่เปิดเกมมาผมสุ่มอะไรบ้างนี่ผมสุ่ม อ่าอันนี้ผมสุ่มมานะอันนี้สุ่มมานะแล้วก็ อันนี้ไม่มีนะ ก็เกลือพอสมควรก็ถือว่าได้สุ่มอาวุธหลายครั้งอยู่นะอ่าแล้วก็มันจะมีให้สุ่มรายวันด้วยนะครับอ่ะ อ่าเครื่องบินไม่มีเนาะส่วนสัตว์ขี่ที่ผมสุ่มมานะครับได้เขียวมาสองอันนะครับฟ้าเขาแจกนะครับแล้วก็ได้ขาวที่เหลือนะครับอ่ะก็ทุกวันเนี่ยของเซิร์ฟเกาหลีนะครับเขาจะมีให้สุ่มฟรีอยู่นะครับอู้เกือบลืมนะฮะลืมลืมไม่ได้นะต้องอัดคลิปใหม่ <laughs> นะครับไม่ก็อัดคลิปมาต่อเนี่ยแหละนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยรู้สึกว่าจะเวลยี่สิบหรือเวลสิบห้าได้แหละนะครับได้สุ่มนะครับได้ซื้อได้ซื้อนะครับสอง อ่าอาวุธชิ้นหนึ่งไม้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ถ้าเวลสามสิบจะได้อีกสองอย่างละชิ้นนะครับแล้วก็ถ้าเวลสี่สิบจะได้อีกอย่างละชิ้นเหมือนกันซึ่งเวลาสุ่มเนี่ย มีโอกาสได้ของของส้มด้วยนะนะฮะจะเรียกของทองไม่ได้เดี๋ยวมันเกินหน้าของแดงนะครับ <laughs> นะครับเนี่ยนะครับแต่ว่ามันไล่ไปยันของขาวเลยอ่ะนะครับเออนะฮะเนี่ยเนี่ยเรามีสิทธิ์ได้ของแรนะไอ้สุ่มมันเลยดีกว่า อาวุธนะฮะขอเป็นสีม่วงขึ้นไปได้ไหม นะฮะเหมือนจะเงียบนะฮะ เออคืออยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าได้ถ้าได้ของม่วงหรือของส้มเนี่ยเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงอ่ะผมก็อยากทำให้ดูเหมือนกันนะฮะช่วยอวยพรให้ผมหน่อยนะ <laughs> ว่าให้ผมดวงดีๆสุ่มได้ของดีๆนะครับนี่สัตว์ขี่ก็เหมือนกันนะครับได้ตั้งแต่สีส้มลงไปเลยนะ ไอ้บวก จ้าอย่างนี้ขาวแบบนี้รู้เลยนะฮะ ตัวนี้เคยได้แล้วด้วยนะครับ มา ขอสัตว์ขี่กันแล้วกันเพราะจริงผมอยากได้อาวุธเนี่ย อืมขาวนะ ขาวนะครับโอเคต่อไปอาวุธนะฮะชิ้นสุดท้ายแล้วสุ่มกาชานะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะฮะว่ามันจะช่าหรือเปล่า นะครับแต่ คือมันมาลุ้นที่กำแพงด้วยครับที่ถ้ากำแพงมีรอยอะไรบางอย่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ของ ฟ้าขึ้นไปนะครับผมเคยเปิดของฟ้าไง อืม เกลือนะฮะขาวจั๊วะนะฮะเมื่อกี้ไม่น่าไปแซวน้องก็เลยเมื่อกี้นะครับขาวๆเนี่ยนี่ไงพี่โดนเลยน้องน้องยังยืนอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวการสุ่มกาชาแล้วก็เอ่อ ขอให้เพื่อนๆนะครับขอให้เกมเปิดแล้วแบบมีกาชาให้เราสุ่มนะครับเอาไว้แบบว่ารีโหลหรือว่าหาของขายกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้มาอันนี้เป็นการคาดการณ์เท่านั้นเนาะเพราะเกมส่วนมากส่วนมากก็จะแจกกาชาช่วงต้นเกมนั่นแหละอย่างน้อยนะ เป็นแจกของแบบว่าไม่ได้ขายในตลาดกลางได้แต่อย่างน้อย ไอ ดี นั้นมันก็ขายได้นะครับประมาณนี้นะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย